มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราตื่นเช้าขึ้นมา เรายังมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ ลมหายใจก็คือชีวิตของเรา หายใจเข้าไม่ออก เราตาย หายใจออก มันไม่เข้า เราตาย ให้ท่านทั้งหลาย มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เห็นความสำคัญของการดูลมหายใจเข้าหายใจออก ส่วนมากคนเราจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของชีวิต โดยเฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก เราจะเห็นความสำคัญอย่างอื่น โดยเฉพาะสิ่งของภายนอก วัตถุภายนอก ควรจะมองมาด้านใน ด้านสุขภาพร่างกายภายใน ตั้งแต่ลมหายใจเข้าหายใจออก ร่างกายของเรานี่เป็นสังขาร เป็นสังขารภายนอก ส่วนลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นสังขารภายใน เป็นเครื่องปรุงแต่ง เครื่องปรุงแต่งกายของเรา ถ้าคนเราถ้าหายใจปกติ ปกติหายใจเข้า หายใจออก มันเป็นไปโดยปกตินี่ แสดงว่าสุขภาพเราดีนะท่านทั้งหลาย ถ้าเราหายใจฝืดเคืองนะ หายใจอึดอัด ฟึดฟัด ฮึดฮัด นะ เราอาจจะอารมณ์ไม่ดี หรืออาจจะสุขภาพร่างกายของเราอาจจะผิดปกติก็ได้ ลมหายใจนี่เป็นเครื่องบ่งบอกสุขภาพร่างกาย และก็จิตใจของเราได้เป็นอย่างดี พระพุทธองค์ทรงเห็นความสำคัญข้อนี้ จึงนำเอาลมหายใจเข้าหายใจออกมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกจิตฝึกใจ ของเรานะฝึกใจให้สงบ ฝึก กายให้แข็งแรงนะฝึกลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยร่างกายเราก็แข็งแรงด้วย จิตใจเราก็เบิกบานด้วย นะดังนั้นควรจะเห็นความสำคัญของลมหายใจเข้าหายใจออกให้นึกว่าเราได้ดูชีวิตน้อยๆของเราทุกวันทุกวัน ทั้งหลายชีวิตของเราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง โดยปราศจากที่ปรึกษา โดยปราศจากกัลยาณมิตรนะเป็นไปไม่ได้เราต้องอาศัยกัลยาณมิตรเราต้องอาศัย ผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบคอยแนะนำสั่งสอนเรา ตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนๆนะกัลยาณมิตรทั้งหลายทั้งปวงนี่คอยจะแนะนำพร่ำสอนหลวงตามีหลักธรรมข้อหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือให้เราปฏิบัติให้เราพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตความเจริญความรุ่งเรืองความก้าวหน้า ถ้าใครยังไม่พบความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตลองเอาหลักธรรมข้อนี้ไปปฏิบัติดูเราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแน่นอนหลวงตาฟันธงได้เลย ถ้าเรานำหลักธรรม ข้อนี้หมวดนี้ไปประพฤติปฏิบัติรับรองเราจะประสบความสุขความเจริญความก้าวหน้าความรุ่งเรืองในชีวิตอย่างแน่นอน เป็นความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าที่มั่นคงด้วยนะ มั่นคงด้วยไม่ใช่ว่าเจริญก้าวหน้าเพียงแป๊บเดียวก็ หล่นลงมาแล้วนะเป็นความเป็นความเสื่อมแล้ว อันนี้เป็นความเจริญก้าวหน้าที่มั่นคงทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเลยทีเดียว หัวข้อธรรมนี้ท่านเรียกว่าอะไรเรียกว่าวุฒิวุฒิ วุฒิคือธรรมะเป็นเครื่องเจริญนะเป็นเครื่องเจริญทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตทั้งทางโลกทางธรรมข้อที่หนึ่ง นะสัปปุริสสังเสวะ สัปปุริสสังเสวะคบท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนะที่เรียกว่าสัตตบุรุษ เนี่ยผู้ที่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ เรียกว่าสัตตบุรุษก็ตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรของเรา นะถ้าใครก็แล้วแต่ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทางที่ดีในการประพฤติปฏิบัติคือพ่อแม่บางท่านบางคนเป็นผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมสามารถที่จะแนะนำ แก่ลูกแนะนำความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ลูกทั้งทางโลกทางธรรม ไม่ใช่เพียงแค่เลี้ยงให้เจริญเติบโตทางด้านร่างกายเท่านั้นแต่ว่าแนะนำพร่ำสอนให้ละเว้นความชั่วให้ทำความดีให้ศึกษาศิลปวิทยานี่เรียกว่าทำหน้าที่ครบถ้วนตามหลักการทางพระพุทธศาสนาให้ละเว้นสอนลูกให้ละเว้นความชั่วให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีให้ศึกษาเล่าเรียน หาคู่ครองที่เหมาะสมให้มอบทรัพย์มรดกให้ในในเวลาอันสมควรในโอกาสอันสมควรโดยเฉพาะสามข้อแรกเนี่ยคือให้สอนให้ละเว้นความชั่ว ให้ทำคุณงามความดีนะให้ศึกษาให้ศึกษาศิลปะวิทยาคือให้มีการศึกษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ พ่อแม่บางคนนี่ไม่ไม่ค่อยสอนลูกนะไม่ค่อยแนะนำลูกว่าอะไรดีอะไรชั่วคือปล่อยไปตามตามสภาพสังคมนั่นแหละบางทีส่งเสริมลูกในทางที่เสียหายเสียอีกนะ ไม่ได้สอนให้ลูกทำความดีแล้วก็ยังส่งเสริมในทางที่เสียหายเสียอีกเช่นลูกไปลักไปขโมยสิ่งของคนอื่นมานี่ ไปขโมยสิ่งของคนอื่นมาก็ถามลูกว่าลูกไปได้เงินมาจากไหนอ๋ออ๋อลูกได้ไปเอาของคนนั้นมาแทนที่จะบอกว่ามันไม่ดีมันไม่ดีนะลูกแล้วก็เฉยเสีย ลูกก็เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปเรื่อยนะทำไปเรื่อย เห็นว่ามันได้ประโยชน์พ่อแม่ก็ได้อยู่ได้กินด้วยขายยาบ้ายาเสพติดอย่างนี้พ่อแม่ได้อยู่ได้กินด้วยก็ทำไปเรื่อยไม่ได้บอกไม่สอนว่าอันนี้มันไม่ดีนะลูกนะ อันนี้ก็ไม่ดีพ่อแม่ที่ไม่ดีแต่ส่วนมากพ่อแม่ก็จะดีนั่นแหละคือสั่งสอนลูกละสอนให้ละเว้นความชั่วให้ทำความดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งเสริมให้ได้รับการศึกษานี่สำคัญอย่างยิ่ง พ่อแม่ผู้ฉลาดก็จะส่งเสริมส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆได้มีการศึกษา ทั้งทางโลกทางธรรมนะทางโลกนี่ก็คือศึกษามาโดยลำดับอนุบาลประถมมัธยมต้นมัธยมปลายระดับปริญญาอย่างนี้เนี่ยคือพ่อแม่ผู้ใฝ่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยากเห็นอนาคตของลูกๆบางคนนี่ลูกเรียนจบปริญญาแล้วลูกลูกลูกอย่าพึ่งปริญญาตรีแล้วลูกอย่าพึ่งทำงานเลยเรียนต่อปริญญาโทอีกเรียนต่อปริญญาเอกอีกเนี่ยเอาให้จบรวดเดียวเลยอย่างเนี้ย นี่เรียกว่าพ่อแม่ที่ล้ำสมัยไม่ใช่ทันสมัยพ่อแม่ที่ล้ำสมัยเห็นคุณค่าของการศึกษาเพราะว่าการศึกษานั้นเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าได้พ่อแม่พ่อแม่อย่างนี้นะสุดยอดเลยนะพ่อแม่ที่ส่งเสริมส่งเสียลูกๆอย่างนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยหลวงตาก็ได้คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ท่านเรียนจบแค่ป สี่ แต่ว่า ส่งเสริมส่งเสียสนับสนุนลูกๆให้มีการศึกษาเล่าเรียนจบปริญญากันทุกคน นะส่งเสริมให้ลูกๆได้มีการศึกษาเพราะท่านบอกตลอดว่าการศึกษานี่จะเปลี่ยนชีวิตเรายิ่งเราเรียนสูงมีความรู้มากเท่าไหร่นี่ การดำเนินชีวิตของเราก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นถ้าใครไม่มีการศึกษาทุกข์ยากลำบากเหมือนพ่อเหมือนแม่เห็นไหมพ่อแม่ต้องทำงานทุกข์ยากลำบากท่านก็จะชี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆได้รับการศึกษาเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลยจะเปลี่ยนช่วยเปลี่ยนชีวิตของลูกๆอย่าคิดว่าโอ้ยลูกมันจะลำบากห่างไกลลูกจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อย่างนั้นเนี่ยเนี่ยถ้าเราส่งเสริมให้ลูกได้คบกับสัตบุรุษคบสัตบุรุษให้พบกับครูบาอาจารย์ว่าการศึกษาเนี่ยจะนำไปพบกับครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณธรรมผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรม และก็นำไปสู่ความสำเร็จหลวงตานี่รู้จักครูบาอาจารย์ที่ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมมากแต่ว่าไม่เคยเห็นท่านโดยตรงแต่ว่าศรัทธาเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใสอย่างมาก นักปราชญ์เก่งๆนักการศึกษาเก่งๆนี่หลวงตารู้จักหมดนั่นแหละนะเคยอ่านหนังสือผลงานของท่านแล้วก็ประทับจิตประทับใจทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทยนะถ้าเราศึกษาค้นคว้าแล้วก็น้อมนำเอาคำสอนของครูบาอาจารย์เหล่านี้มาเป็นข้อวัดปฏิบัติมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีเลยนะเพราะฉะนั้นการคบหาสัตบุรุษการคบหาท่านที่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจท่านก็จะแนะนำสั่งสอนเรา ชี้แนะทางถูกต้องดีงามให้กับเราจะไม่พาเราไปในทางที่เสียไปในทางที่ที่ ผิด ทางผิดทำนองคลองธรรม ถ้าเราไปคบกับอสัตตบุรุษนี่อสัตตบุรุษคนที่ ไม่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจประพฤติไม่ดีล่ะเนาะประพฤติไม่ดีทางกายวาจาใจทางกายก็ พาเราไปเข่นฆ่าผู้อื่นไปลักไปขโมยไปประพฤติผิดลูกเมียครอบครัวของคนอื่น ไปเสพสิ่งเสพติดของมึนเมาทางวาจาก็สอนให้เราพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ นะทางใจก็ ถ้าทางใจก็ฝึกให้เราคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีเอาคิดจะฆ่าจะแกล้งจะลักจะขโมยอย่างนี้คิดดูว่าเราจะกลายเป็นคนอย่างไรเราก็จะกลายเป็นคนโหดคนเหี้ยมนะ เห็นไหมในสังคมปัจจุบันทุกวันนี้สภาพแวดล้อมเนี่ยท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งเป็นตัวเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่ทำให้คนเรานี่เปลี่ยนแปลงไปลูกหลานของเราเปลี่ยนแปลงลูกหลานของเราได้เสพสื่อสิ่งต่างๆทางออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทางอินเทอร์เน็ตนะที่มันแพร่กระจายเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะทาง TikTok ทาง TikTok ดูเรื่อยๆดูในเรื่องนี้เรื่อยๆนะดูเรื่องนี้เรื่อยๆเด็กมันเด็กมันก็เลยเป็นคนหัวร้อนพูดจาไม่สุภาพอ่อนโยน ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะผู้ใหญ่ก็กลายเป็นคนหยาบคนช้า การประพฤติทุจริตฉ้อโกงถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้คบกับท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจแล้วนี่ท่านจะแนะนำพร่ำสอนเราในทางที่ดีงามจะบอกเราจะบอกเราจะสอนเราให้เราเดินในทางที่ดีงามตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพบพระนี่แหละเป็นสิ่งเป็นเป็นเป็นบุคคลที่สำคัญเลยหาพระที่ที่เราเคารพนับถือที่ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรม อย่าไปพบพระที่เป็นหมอดูหรือหมอผีนะก็จะดูเราอย่างเดียวล่ะอ้าวไม่ต้องทำอะไรล่ะอ่าจะมีโชคจะมีโชคเกิดวันจันทร์ใช่ไหมอ่าเกิดเดือนมกราใช่ไหมอ๋อไม่ต้องทำอะไรจะมีโชคในวันนั้นวันนี้ นั่งรอคอยอะไรไม่ต้องลงมือทำอะไรไปหาหมอผีก็อ๋อ ผีบรรพบุรุษต้องการอันนั้นต้องการอันนี้แหละ นี่ถ้าเราไปคบกับหมอผีถ้าเราไปก็จะพาเราเชื่อในสิ่งที่ในสิ่งที่ในเชื่อในผีสางเทวดาว่าจะมาช่วยเราอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพระพุทธศาสนาสอนให้เราลงมือทำกรรมวาทีสอนให้เราลงมือทำเองเราก็จะได้รับผลเองเนี่ยเราต้องคบสัตบุรุษบัณฑิตผู้มีความฉลาดผู้มีความรู้ท่านก็จะสอนเรานะเมื่อคบสัตบุรุษแล้วจะได้อะไรก็จะได้รับฟังคำสอนของท่านประการที่หนึ่งคบสัตบุรุษนะสัพปุริสสังเสวะ ประการที่สองสัทธรรมสวนะคือได้ฟังคำสอนของท่านฟังคำแนะนำของท่านที่เป็นประโยชน์ท่านจะสอนเราสอนเราให้รู้จักวิธีทำมาหากินต่างๆทำอย่างไร ถึงจะ ใช้ชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่เรากำลังทำงานอยู่นี่ทำงานเป็นคุณครูทำยังไงถึงจะสอนเด็กให้เข้าใจทำยังไงถึงจะเอาเด็กอยู่ทำยังไงถึงจะถ่ายทอดความรู้ให้ได้มากๆเนี่ยถ้าเราคบกับครูบาอาจารย์ผู้มี ภูมิรู้ภูมิธรรมเราก็จะได้ความรู้ทำยังไงถึงจะไม่เป็นทุกข์นะเป็นทุกข์เหลือเกินตอนนี้เป็นทุกข์มากเลยทุกเรื่องหนี้เรื่องสินทุกเรื่องครอบเรื่องครัวทุกเรื่องการเรื่องงานทำอย่างไรเนี่ยครูบาอาจารย์ผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมท่านก็จะแนะนำสอนเราได้ฟังคำสอนของท่านแล้วเราเราก็มาไตร่ตรองโยนิโสมนสิการะ ที่ท่านสอนมากล่าวสอนมาให้เราเป็นคนสมมุติว่าสอนเราให้ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าท่านสอนให้เราตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตคือไม่ชักช้าอืดอาดยืดยาดทำอะไรให้รวดเร็วว่องไวอยู่ตลอดให้มีความก้าวหน้าอยู่ทุกวันทุกวันวันนี้หาเงินได้สิบบาทพรุ่งนี้ต้องได้ยี่สิบบาทสามสิบบาทก้าวหน้าไปเรื่อยๆวันนี้อ่านหนังสือได้สิบหน้าวันต่อไปได้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหน้าเนี่ยให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆถ้าเรามีความเพียรแล้วก็พิจารณาพิจารณาดูเออมันจริงหรือเปล่าอ่ามันเป็นจริงหรือเปล่ามันก็จะสรุปเป็น concept เป็นความคิดเป็นแนวคิดของเราอ่าเป็น mindset ของเราเลยทีนี้นี่เราก็จะได้แนวทางในการดำเนินชีวิตอ่าในการดำเนินชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะก้าวหน้าเรื่อยๆ และก็เมื่อเราคิดเรียบร้อยแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติธรรมานุธรรมปฏิปติน้อมนำเอาคำสอนเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติ อ้าวท่านสอนให้เราวิธีทำมาหากินวิธีทำงานอย่างนี้แล้วเราได้หลักในการทำงานแล้วเราได้หลักในการดำเนินชีวิตในการทำอาหากินอย่างนี้แล้วเราก็ทำตามแนวคิดแนวคิดที่เราสรุปมาได้นั้นเดินตามอย่างต่อเนื่องโดยมีความเพียรเป็นมีความเพียรอยู่ตลอดไม่ละเว้นความเพียรนั้นคือไม่ขยันแต่วันเดียวนะทำมันตลอดทำอย่างต่อเนื่องไม่ไม่นั่งรอคอยโชคชะตาเรียกว่า ฉันนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของฉันเองฉันอยากจะรวยฉันก็จะขยันนะฉันอยากจะเป็นคนดีฉันก็จะเน้นมุ่งเน้นทำคุณงามความดีตลอดทำประโยชน์ตลอดทำประโยชน์เพื่อคนอื่นตลอดอะไรเล็กๆน้อยๆที่ฉันจะทำนี่ก็จะทำอย่างเช่นหลวงตาดูใน เฟซบุ๊ก นี่เห็นชายคนหนึ่งนี่เขาสละทรัพย์ถึง สองแสน บาท ต้น ซื้อต้นทองอุไรนี่ทองอุไรที่มีดอกสีเหลืองๆนี่ปลูกตามถนนหนทางนี่ยาวเหยียดเลยพอมันออกดอกจะสวยงามเหลืองอารามนี่หลวงตาก็อนุโมทนาชื่นชมกับชายคนนั้นนะเออเขาเป็นคนนักเสียสละเป็นคนนักเสียสละไม่ต้องประกาศลงในเฟซในบุ๊กอะไรก็ได้เขามีความสุขแล้วเห็นผลงานของตัวเองนั่นก็คือทำคุณงามความดีแหละหรือบางคนนี่นะบางคนเดินไปตามถนนหนทางเก็บขยะไปเก็บขยะทุกวันทุกวันถนนเส้นนั้นก็สะอาดสะอ้านปลูกต้นไม้ไว้นี่ก็สวยงาม มีความร่มรื่น แต่ก่อนเนี่ยมี ตาลุงคนหนึ่ง ถ้าเรามองดูก็อาจจะว่าเออเป็นคนบ้าหรือหรือเปล่าเดินไปตามถนนก็จะเก็บเก็บขยะเก็บอะไรไปด้วยทุกวันทุกวันถนนเส้นนั้นถนนเส้นนี้ตอนนี้น่ะตายไปแล้ว คนก็คิดถึงนะทีนี้โอ้ถนนแต่ก่อนมันสะอาดสะอ้านเพราะตาคนนี้แหละตาคนนี้มาเก็บสะอาดนี่เห็นไหมเราก็ชื่นชมไปด้วยนี่เรียกว่าเขามี mindset มี concept อ่ามี concept อยู่ในจิตในใจว่าจะต้องทำประโยชน์ทำคุณงามความดีให้กับสังคมเขาก็เลยได้ บุญได้กุศลอยู่เรื่อยๆได้ความดีอยู่เรื่อยๆได้ความเอิบอิ่มใจอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นธรรมะที่จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมความเจริญในครอบครัวความเจริญในหน้าที่การงานความเจริญในด้านการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ท่านทั้งหลายประการที่หนึ่งคบสัตบุรุษผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจคือคบคนดีนั่นเองมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนก็ขอให้มีเพื่อนที่ดีอย่าไปพบเพื่อนคบเพื่อนขี้เหล้าเมายามันจะพาเราไปกินเหล้าเมายาพาเราเสียหายคบเพื่อนค้าอยู่ค้ายามก็จะพาเราเข้าคุกเข้าตาราง เมื่อเราเข้าคบคบคนดีแล้วเราก็จะได้ฟังคำแนะนำดีๆคำแนะนำดีๆบางทีมัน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 ไม่หวานหูนะ มันไม่หวานหูไม่ไม่เหมือนคำพูดหลอกลวงคำพูดหลอกลวงเนี่ยโอ้ยหวานหู เคลิบเคลิ้มไปตามแหละเพราะฉะนั้นคำพูดคำสอนเราบางทีครูบาอาจารย์ท่านอาจจะพูดไม่เพราะแต่ท่านพูดคำจริง คำจริงนะคำจริงคำที่จะเป็นประโยชน์อมตะวาจาให้กับเราเหมือนหลวงพ่อคูณเห็นไหมท่านสอนเนี่ยกูอย่างนั้นกูอย่างนี้มึงต้องขยันนะแล้วมึงจะรวยเนี่ยท่านสอนอย่างนี้ท่านสอนแบบภาษาบ้านๆเราเนี่ย ท่านจะไม่พูดคำพูดที่สุภาพหรอกแต่ว่าท่านก็พูดด้วยความจริงใจ เราก็น้อมนำมาพิจารณาพิจารณาเออจริงหรือเปล่าที่ท่านสอนให้เราขยันนี่ ขยันและจะรวยนี่จริงหรือเปล่าขยันและจะเรียนหนังสือเก่งนี่จริงหรือเปล่าขยันและจะมีคนรักนี่จริงหรือเปล่านี่เราพิจารณาถ้าจริงแล้วก็ได้ข้อสามนาทีได้ข้อสี่แล้วทีนี้ธรรมานุธรรมปฏิปตินำมาประพฤติปฏิบัติชีวิตของเราก็จะจำเริญสังคมก็จะร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร